วันนี้เรามาซ้อมปั่นกันที่โป่งกระทิงนะครับไอ้พี่นมมา ครับพี่แบ๊กกินนมไหม ผมนี่มาอ่ะกินนี่ เอากินก่อน
แม่สวัสดีค่ะ
เอานี่เออ
กูชวนหมาก่อนชวนที่แป๊ะเนี่ย
ใช่
เราเลยวัดไปแล้วแล้วก็ยาวไป แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกที
อ่าแล้วนั้นจะมีข้าวมีสามีอะไรเงี้ย แต่วันนี้เรามาปั่นโป่งกระทิงครับ ออกจากของการ เช้าวันนี้เรามาซ้อมปั่นที่โป่งกระทิงนะครับ วันนี้เรามากันเจ็ดคน ว้าวลงเนินมาแล้ว เยี่ยมเลยสวยงาม ชิวลงเนินอีกแล้ว
ตอนนี้ต้องชูขึ้น
อ่า อีกไม่กี่อีกไม่กี่กิโลเมตรข้างหน้าเราจะถึงเนินกำแพงปูนแล้วนะครับ <laughs> พี่สา วันนี้เรามารูท เก้าสิบห้าโล สามเนินใหญ่ๆเลยฮะ เดี๋ยวเนินแรกเราจะไปไต่เนิน บังเกอร์ลิงกำแพงปูน ข้างหน้านี่ เนินบังเกอร์ลิงนะ อ่าพี่นมรอโอ้โห
ไม่เดี๋ยวก่อนต้องหายใจก่อน
อ่าสู้สู้สู้ พี่เป้นำหน้าไปแล้ว อ่าตรงนี้เรียกว่าเนินบังเกอร์ลิงนะฮะ เนินนี้ความชันประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราค่อยๆไต่กันอยู่ อ่ามาดูซิว่าจะถือกล้องปั่นได้ถึงเนินตรงกลางเนินหรือเปล่าเนี่ย อ่าปั่นมือเดียวอยู่นะครับ กำลังขึ้นเนินอยู่ โอ้พี่เป้ไปจะถึงยอดแล้ว กลางเนินแล้ว กระดึบกระดึบกระดึบ อ้าวเมื่อกี้เมื่อกี้ปิดเปลี่ยนเกียร์เดี๋ยว เปลี่ยนจาน เบาสุด อ้าวกลางเนินแล้วกลางเนินแล้ว พี่เป้ขึ้นหายไปแล้ว อ่ะตอนนี้อยู่กลางเนินบังเกอร์ลิงนะครับ มากันครบ เฮ้ย โอ้ ดูสิ จะถือกล้องถ่ายไปถึงไหนเนี่ย เฮ้ย รถหลังมา รถหลังรถหลัง ไปไปไป นิดเดียว โอ้พี่เป้ไปถึงยอดแล้ว เออตอนนี้ยังถือกล้องได้อยู่นะเฮ้ย ใกล้จะถึงยอดแล้ว อีกนิดเดียว เช่น สู้อีกนิดเดียว หาอยู่นะ เร็ว ฮะ เฮ้ย เฮ้ย พี่แป๊ะสู้ๆอีกนิดเดียวถึงยอดแล้วเนี่ย เออพี่แป๊ะมาแล้ว ตอนนี้เราไต่ เนินบังเกอร์ลิง ข้างหน้าลิงเต็มเลย ตอนนี้เราถึงแยกวัดพุบอลนะครับ นี่ทางที่จะเลี้ยวเข้าไป ยังเหลืออีกหกสิบโล อีกสองเนินใหญ่ๆ มากันหมดแล้วครับมากันหมดแล้ว ตอนนี้ไปยูเทิร์นกลับตัวมา เดี๋ยวจะลง เนินบังเกอร์ลิงกำแพงปูนนะ ยังอยู่กันครบเจ็ดคนนะ
สบายสบาย
เออสบายสบายอยู่ครบเจ็ดคน ไปไปกันต่อ เอามามามาตอนนี้เราถึงสามแยกแล้ว
อ๋อมันจะคุมอยู่นะ
เดี๋ยวเรามาแวะ กินสปอนเซอร์กันหน่อยนะ
ถ้าแตกไปเลย
นี่ครับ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 เอามามาคนละขวด แบ่งคนละขวดครบพอดี ยางแบนนะครับตอนนี้ยางแบน ยางรั่วนะครับ
ไม่มีใครครับเจ้าเดิม หมดเรื่องหมดแรงเว้ย
รถพี่นมนี่
เจ้าเดิมครับ
ปล่อยปล่อย
พอแล้ว
ได้ได้แรงครู
พอแล้วพอแล้วมั้ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แล้ว
ได้แล้ว
พอแล้วคราวนี้ก็นู่นน่ะ
นี่นะ เห็นเลขร้อยไหมใกล้ละเก้าสิบแล้ว
บ้านโป่งสบาย
ขึ้นเร็วเลย
นั่นน่ะขาวๆอ่ะ ใช่นี่เก้าขาวนี่ไงเก้าสิบแล้ว
อ๋อผมไม่ดู
นะโหเข้าดีจังเลย
อีกทีอีกทีหลุดขอบ
แข็งมากเลยพอแล้วมั้ง เอา
เอาจบ
เอ้ยโอเค
โอเค
ตอนนี้เรา พักกันอยู่ที่แยกแค่แยกหนองวัวดำไหมอันนี้อ่าแยกหนองวัวดำนะครับกินข้าวกันอยู่นี่แนะนำร้านอาหารนะอาหารตามสั่งครับนี่นี่นี่อาหารตามสั่ง กินข้าวแวะกินข้าวกันก่อนนะครับ นวดขาอยู่ฮะ นวดให้หายตะคริวนะนี่ปล่อยพลังปล่อยพลัง
เฉินหลงเฉินหลงมาแล้วเว้ยเฉินหลงช่วยเว้ย
เอออ่าตอนนี้เราพักกินข้าวอาหารตามสั่งกันอยู่นะครับ นี่พี่เอ็กโดบใหญ่เลย กะเพราหมูสับไข่ดาว
ร้านร้านที่เรากินมันมีน้ำแข็งด้วยนะ มีขนมหวานนะ
นี่เราอยู่ที่ กำลังจะไต่เนินรับน้องนะครับ อ้าวคราวนี้มากันสี่คน อ่ามีเอ็ก พี่เป้ อ้าวพี่สา พี่แป๊ะ กำลังจะไต่เนินรับน้องนะ เนินรับน้อง ยาวๆ ไปพี่แป๊ะเร็ว เข้ากล้อง เนินรับน้องข้างหน้า เออ กระดึบกระดึบ อ่า ตอนนี้ใส่เกียร์สุดท้ายเลย เนินรับน้อง อันนี้เราอยู่ตรงเนินรับน้องนะครับ อ่ะ เนินนี้ยาวอยู่ฮะเนินรับน้อง มาแล้ว โอ้ย เฮ้
หัวใจกระดาษ บอบบางเหลือเกิน
ตอนนี้ต้องอยู่ตรงเนินรับน้อง อ้าวเนินข้างหน้านี้เรียกว่า เนินเจ็กโต๊ะ หรือเนินนกกระจิบนั่นเองนะฮะ เนินที่เราจะไต่ โอ้ สูงชันทีเดียว เอ็กซ์ปีดมาแล้ว อีกนิดเดียว เฮ้ เออสุดยอดสุดยอด
ยิ้มไม่ออกแล้ว
ถึงเนินแล้ว เออ โอ้ยเหนื่อยแท้ ฮะ สูงไปไกล
จับโพกชาไหมรู้จักโพกชาเปล่า
<laughs> โพกชานะไม่ใช่องคชาตนะ <laughs> ขณะนี้เราผ่านเนิน รับน้องแล้วก็เนินเจ็ดโต๊ะมาแล้วเนินนกกระจิบ รอเพื่อนอีกสองคนนะครับเนี่ยตอนนี้จอดเติมน้ำกันอยู่ อ่ามาแล้วพี่แป๊ะมาแล้ว ฟิวโอ้โหอย่างซิ่ง โอ้โหอย่างซิ่ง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 ฟิว ขึ้นเนินส่งขึ้นเนิน ฟิว ไปมาแล้วฟิวว้าว ตอนนี้ช่างภาพช่างเป้ถ่ายรูปให้อยู่นะฮะ สวยงาม นี่เราถอดถ่ายรูปกันอยู่ครับกลาง ถนนเลย โอเคไป ชิวเลย ครับมาถึงกันครบพร้อมกันเลยเยี่ยมมากเลยครับนี่พี่นมพี่นมว้ายยกล้อด้วย เออวันนี้เรามา อ่าครับทำเวลาไปดีมากเลยครับ เที่ยงเลยเที่ยงเลยวันนี้ แดดเปรี้ยงเปรี้ยง